วิ่งบนเงินล้านครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 ครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับของ FC ใจดีนะครับ เข้ามาแล้ว 5 งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 20 มกราคม 2569 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ใจดีนะครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับผมเนาะ วันนี้วันที่ 20 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้ 20 แล้ว บ้านผมครับอากาศก็ถือว่า พอดีอยู่ผมเนาะ บ่ฮ้อนบ่หนาวครับ พอดีครับผม เมื่อคืนนี้มีใครโชคดีบ้างครับผมเนาะของ เลขลาวของผมนะครับ ผมให้ 98 เลขออก 89 เมื่อคืนนี้ ใช่ไหม ผมให้ 98ไงเมื่อคืนเนี่ย เลขลาวออกที่ 7789 ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับ ล่างออก
9 ออก 77 บนออก
77 บนออก 789 ครับ ถูกหรือเปล่าพี่น้องกำแพง
ถูกอยู่
หืม
ถูก
ตัวไหนอะ
ก็เอาอัน ปู่ให้มา9779มันบอกแล้วก็1771มันบอก
แมน
แล้วปู่ว่าหลักร้อยเอา8มาใส่1817ตัวเดียว
อืม
ก็เลยคิดว่าอ๋อแค่ชุดเดียวหนึ่งก็เลยเอา8ของปู่มาจับใส่897อีก
อ๋อ 897
ก็เลยได้โทษแล้วก็เอามาตัดเล่นตัวที่ว่า8978นั่นนะมาตัดเล่นด้วย
อ๋อ ของปู่38เนาะเมื่อวานนี้ให้มา เมื่อวานปู่38ให้มา79แล้วก็
คันมันออก 879สิเพิ่นจะเข้าของเพิ่นเนาะมันจะอยู่ข้างหน้า
71 แมน เพิ่นได้บ่กี่คู่เองแค่สองคู่เอง
ก็ถือว่าเข้านะเพราะว่าปู่ให้มา หลักร้อยเป็น8เนาะถ้าผู้ใดสร้างเงินก็จะได้ พี่ FC ถูก
แมน
2-3 คนอยู่ก็จะว่าได้โตอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
เจ้าทักมาหาแม่น้องคำแพงได้บ่ที่เอาอัน8ปูมาใส่97อีกชุดหนึงเพิ่นว่า
อ๋อ8มาใส่อีกตัวหนึง นี่ครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูครับ <coughs> ของ FC ใจดีนะครับ นี่ครับไหมาครับผมเนาะ วิ่งบนเงินล้านครับ งวดแรกเข่า3ตัวครับ วิ่ง4บนเข่า3ตัวงวดที่2วิ่ง2บนครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งบนเงินล้านครับ เลขออก252ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขวิ่งแม่นมากครับผม งวดที่3ครับผมนี่ครับ ไหมา398ครับเลขออกไม่บ่แม่นไหมา395เลขออก895ครับนี่ครับ เข้าที่95วิ่งบนกับเข้าที่9ครับผมเนาะ3งวดแล้ว งวดที่4งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะงวดที่4ครับนี่ครับปีใหม่ครับผม2มกราคม2569ครับ ให้7มาครับผมเนาะ7มาหลักร้อยครับ ก็ถือว่าเข้านะครับวิ่งบนครับ แล้วก็งวดที่แล้วให้มาครับ วิ่งบนครับ9ครับ509เลขออกที่972ครับนี่ครับก็ถือว่าวิ่งบนเงินล้านครับผมเนาะเฉพาะเลขวิ่งนะครับเข้ามาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับผม เสียดายมากเลยครับผมเนาะงวดที่แล้วนี้ สรุปเด่นบนครับสรุปเด่นบน8สำนักนะครับเด่นที่7ครับผมเนาะนี่ครับ พี่กทมพี่หนึ่งคาแค FC ภูเก็ต แม่ สระบุรีช่างคมเชียงใหม่แม่กองแล้วก็ FC เลยนะครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับผม สรุปเด่นบน8สำนักเด่นที่7เลขออก978ครับผมเนาะ ส่วนสรุปเด่นล่างครับผมนี่ครับเด่นที่9ครับไม่มานะครับ มาหลักร้อยบนนะครับผมเนาะนี่ครับ สรุปเด่นล่าง10สำนักให้9 9มาบนครับเดี๋ยวงวดนี้ ให้ FC ทางช่องรอก่อนเด้อครับผมเนาะ ตอนนี้ ยังไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้แค่วันที่20เองครับผมเนาะรอก่อนนะครับรอก่อน แล้วก็มาแจ้งข่าว FC นะครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับผมเนาะของ FC แม่กองครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อครับผมเนาะนี่ครับ ให้4ออก145ให้5ออก252ให้9ออก895ให้0ออก706ครับผมเนาะนี่ครับมาหลัก10ครับผม4งวด งวดที่5งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะนี่ครับให้7มาครับผม7ก็มาหลัก10นะครับ7ก็มาหลัก10นะครับก็ถือว่า แม่นมากครับผมเนาะวิ่งบนเงินล้านของ FC แม่กองนะครับ นี่ครับ แต่ว่า คลิปนี้นะครับวิ่งบนเงินล้านของ FC ใจดีนะครับผมเนาะ FC ใจดี อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง ไปเขียนแนวทางดีกว่าครับผมเนาะของ วิ่งบนเงินล้านครับของ FC ใจดีนะครับ น้องคำแพงรบกวนหน่อยสิแป๊บหนึ่ง ปากกามาให้หน่อย วิ่งบนก็ถือว่าแม่นนะครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งบนก็ถือว่าแม่นนะครับ เขามาหางวดติดต่อกันแล้วครับผม1 2 3 4นี่ครับ แล้วก็หาครับผมเนาะนี่ครับผม วิ่งบนเฉพาะวิ่งบนนะครับ เขามาหางวดแล้ว นี่ครับ เลขออกที่9 7 2ครับ มาหลักร้อยนะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาแล้วครับ งวดนี้ครับ มาดูซิงวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ ของ FC ใจดีนะครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะนี่ครับ ส่วนงวดนี้ให้มาแล้วครับ วิ่งบนเงินล้านเด่นที่5ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ4 5 1ครับ4 5 1นะครับ มา เดี๋ยวเขียนให้ครับ จับไปหน่อย
หมดแล้ว
FC ใจดี วิ่งบนเงินล้านครับ เด่นที่5ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ451ครับ ลงวันที่ 1/2/69 ครับอ่ะ โอเคครับผมเนาะนี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผมเนาะ วิ่งบนเงินล้านของ FC ใจดีนะครับ เด่นที่5ครับ451เม็ดเดียวครับ451เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อครับผม วันนี้วันที่20 มกราคม 2569 นะครับผมเนาะ ที่ไหนอากาศหนาวบ้างครับผมหรือว่าร้อนบ้างครับผมเนาะบ้านผมก็ถือว่าอากาศเย็นสบายครับผมเนาะ บ่ร้อนมากบ่หนาวมากครับผม กับประมาณนี้ครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ